สวัสดีครับผมบอมจุบัญชาการโยธาครับผมชายสุขสงวนครับผมผมรับเหมาก่อสร้างทำงานถนนทำงานโยธาครับผม ก็มีสองสองห้าสองคันแล้วก็สองร้อยสองคันทางใต้ก็เริ่มใช้กันเยอะเลยนะ ก็มีซีซีจากกลมีเพชรไปรัตวงสวัสดิ์อ่าก็ทีมงานเราเรามีรถทุกยี่ห้อ อ่าเราขายออกไป มาซื้อ Doosan คุณอ่ะคุณมองแล้วกัน เพราะว่ารถคุณภาพดี เครื่องยนต์กับศักยภาพของรถแล้วก็สมรรถภาพ แล้วก็ราคาก็จับต้องได้แล้วก็ บริการ คือถามว่านะเรา อยากใช้รถที่เป็นยี่ห้อเดียวไปเลยมันดูดูแลง่าย บำรุงรักษาง่าย ก็เนี่ยเราเริ่มจากคุณ เป็นศูนย์นะ แล้วนี่เป็นสี่แล้วนะก็อยู่ที่ การบริการของคุณแล้วเพราะว่า เราสัมผัสได้แล้วใช่ไหมเรา happy กับเวิร์นกับ Doosan นะแล้วเขาก็ ดี คุณภาพคุณไม่ต้องพูดถึง ตั้งแต่รถคุณมาตั้งนานแล้ว Doosan มีตั้งมาตั้งแต่ดมนานแล้วนะ ถามว่านิวมันเก่งนะ มันมา up มาชุบชีวิตบางคันหรือว่า ทำให้เขารู้ว่าทุกบ่อดินมี Doosan หมดเลยนะ ถ้าพูดจริงๆนะ แต่ก่อนแมคโครอ่ะเขาก็ยึดติดนะ แต่เดี๋ยวนี้คุณมา เขาจะยึดติดคุณก็คือที่พูดคุณภาพ ราคาการบริการ จบทุกที่ได้เลยมันมันมัน happy ending หมด ผมลืมไปเลยผมมี Doosan ทำไมรู้ไหม ไม่เสีย อ่า ไม่ต้องเรียกช่างซ่อมมัน maintenance ให้เราลืมไปเลยว่าเรามี Doosan ให้เราลืมแมคโครไปเลย นั่นน่ะคือคุณภาพ ถูกไหมครับเขานึกถึงคุณอย่างเดียวคือเพิ่มปริมาณ ถูกไหมฮะนิวเพิ่มรถหน่อย อ่าน้องเอาของเก่าไปหน่อยไป อ่าราคาก็ว่ากันไปน้องใช่ไหม จบ
ผมวีรชัยผลใหม่ครับนายวีรชัยผลใหม่อายุสี่สิบเอ็ดปีครับออยู่บริษัทโชคบัญชาครับผม สิบกว่าปีแล้วสิบกว่าปีแล้วครับสิบกว่าปี
ขับตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบเจ็ดปีครับผม
โอ้
อายุสิบเจ็ดปีครับ
เจ็ดปีตอนนี้
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด
งานทำถนนนะครับงานทำถนนงานเคลียริ่ง แต่งชะโลบวางท่ออย่างนั้นนะครับตักแล้วก็ตักหินกองตะต๊อกแบบนี้นะครับ
ครับ
ประมาณแปดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็นครับ
ไม่ได้หยุดเลย
มาหยุดตอนพักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงครับผม
เจ็ดวันนี่ทำเจ็ดวันหรือว่า
ทำตั้งเจ็ดวันเลยครับ
โอ้
ทำเจ็ดวันเลย
ไม่มีวันหยุดเลย
ไม่เป็นหยุดเลยครับไม่เป็นหยุดเลย
เท่ากับว่าเครื่องจักรอ่ะ ใช้ตลอด
ใช้ตลอดไม่ได้จอด
ทุกวันไม่ได้ไม่ได้จอดเลย
ครับครับ ครับใช่ครับ มันเร็ว รถมันเร็วมาหันเรามันก็เร็วเหมือนกันรถมันทรงตัวดีด้วยมันกันกันใหญ่นี่มันรถมันทรงตัวดีด้วยเออเราทำงานมันก็เร็วเหมือนกันคุณภาพมันก็ออกมาดีถ้ารถเร็วรถไม่รถไม่อืดมันไม่ช้ามันทำมันเร็วบางทีเรากะว่าหันแบบนี้เราจะทำไปสัก สักสามชั่วโมงนี้ถ้ารถเร็วๆแบบนี้ประมาณสองชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งใช่ไหมอ่าครับก็อย่างนั้นนะครับ คนทนมันนิ่มอ่าคนทนมันนิ่มมันจะเบาแรงเราอะแรงเข็นอะแต่บางวันถ้าคนตุนแข็งอะมันจะเมื่อย เนี่ยมันไม่เมื่อยตรงเนี้ยเมื่อยเมื่อยแต่นี่มันไม่เมื่อยครับกลับได้ทั้งวันเลยครับ
ถ้าเทียบกับที่เคยขับยี่ห้ออื่น
ครับ
อ่า เรื่องงานขุดแข็งครับ อันนี้ถ้าเราให้คะแนนเราให้ประมาณเท่าไหร่
ครับ และนี่ให้ให้เก้าไปเลยครับ เก้าเก้าเต็มสิบนะครับ
แล้วเรื่อง control เท่าไหร่
ให้สิบไปเลยครับมันทนอะให้สิบไปเลยครับมันนิ่มกว่ามันเร็วกว่า มันเร็วมันเร็วกว่าด้วยเร็วกว่าเยอะกว่าอื่นด้วย ตอนเช้ามาเราก็เช็คมันเครื่องใส่น้ำมาดูน้ำดูอะไรก็ อัดใจบีก็แค่นั้นเลยครับก็แค่นั้น
มีปัญหาจุกจิกกวนใจอะไร
ไม่มีครับไม่มี บี สิบ บี สิบ เนาะ
น่าจะเป็น บี สิบ
บี สิบ เออครับ บี สิบ
เอ่อเรื่องกินน้ำมันที่เคยลองไหมมันมากินต่างกันยังไงสักสองวันถังหนึ่งครับ
ได้ครับวันวันหนึ่งประมาณไม่ถึงสองร้อยลิตรวันหนึ่งไม่ถึง
ปกติใช้
มันเรียกแต่หานนะครับเรียกแต่หาน
ปกติใช้โหมดอะไรทำงาน
ใช้ใช้หมด power เลยครับ
โอ้
power เลย
มันทันใจใช่ไหม
กันใจมันเร็วดี ก็ก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีรู้สึกดีที่เขามาดูดีมาดูแลดีครับผมมาดูแลดี
เอ่อเรื่องบริการ service หลังการขาย เอ่อช่างผมมาแนะนำเครื่องจักรอะไรอย่างเงี้ยครับ
มาครับมามาอยู่ครับมาอยู่มาห้าร้อยชั่วโมงพันชั่วโมงพันห้าสองพันนี่ใกล้ใกล้ใกล้สองพันห้าแล้วครับผม มาอยู่ครับ
เขามาดูแลดีไหม
มาดูแลดีครับผมดูแลดีครับ
ผู้รับเหมาที่ยังไม่ตัดสินใจซื้อแมคโครก็ ก็ก็ Doosan เป็นรถมีคุณภาพแล้วก็ราคาจับต้องได้แล้วก็ การบริการตรงนี้เป็นจุดเด่น ผมว่าก็น่าจะ ลองใช้กันดู เพราะว่าเครื่องก็ดีนะ แล้วงานเหล็กอะไรก็ดี งานองค์ประกอบโดยรวมรถ สวย body อะไร ผมว่าลงตัว นะลงตัวกับดู Doosan แล้วมีขนาดอะไรที่เหมาะสมนะครับผม